ผมทำยังไงหน้าเด่นของทุกวันเฮ้ยเฮ้ย้ยสามช็อตเท่านี้เกินนี้คือเด็กเด็กๆโปรนี่คือน้ำมะพร้าวคือกินทุกเช้าปะคะกินทุกเช้าทุกวันกินน้ำมะพร้าวต้องกินตรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะได้วางน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปกระโดดทางที่นี่ก็น่าเด็กลงทุกวันเหมือนผมนะครับโอโอเคทุกคนลองทำดูนะครับบ๊ายบายเอาแล้วถ้าอยากได้แฮมเบอร์เกอร์นะคะจะได้แฮมเบอร์เกอร์ก็สั่งได้เลยนะครับที่ a c e b o o k ของผมนะครับเคลม o กปานิชย์รสีนะครับสนใจติดต่อได้ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่1 5ึ0งหมื่อบาทนะครับสำหรับตัวใหญ่ขนาดนี้ จาก1,9900บาทซึ่งเป็นราคาที่ดีมากเลยของผมเลยไม่กี่ตัวครับม like ีอาจารย์มีท่ากระโดดประจำไหมคะอ๋อขึ้นมาไม่ทันไม่อะไรก็กระโดดโก้งๆเลยแล้วก็ใช้มันเป็นรูปวิ่งใช่ป็นรูปวิ่งคือไม่ต้องซื้อรูปวิ่งเลยเนี่ยวิ่งอย่างนี้เลยโอ้โหต้องต้องทำหน้าอย่างนี้ป่ะคะใช่แล้วนี่แหละท่ารถพุงท่ารถพุงันอันดีของผมเลยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย จริงจังก็งจริงจังเลยนะหูต้องจริงจังแบบนี้เลยนะโอ้ทำ่างนี้โฮมเพิงหายหมดโอเคแทมป์รีราคาเท่าไหร่นะคะหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทราคาพิเศษ